ฉันอยากจะจะบอกกับบะ
จะฟัง
ดีเลยพอเวลาพูดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา เมื่อกี้ก่อนหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาก็มีคนบอกว่าอยากให้พูดประเด็นเรื่องของการที่มีคนเนี่ยไปอ้อนวอนร้องขอกับ
ค่ะ
หุ่นยนต์ออปติมัสพาย เออก็เลยว่าเอออาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดประเด็นนี้ขึ้นมาพอดีเรื่องของที่ว่ามีคนโดนบันดาลกำหนดชีวิตชะตาชีวิตเรา ก็เลยมองว่ามองประเด็นเอ๊ะแก้วใส่อะไร
อันนี้กำลังจะกินน้ำอัดลมค่ะ
อ๋อน้ำอัดลมนะโอเคนึกว่าองุ่นนะ ก็เลยว่าเออเราแบบมาคุยลองคุยประเด็นนี้เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญทางสังคมแล้วก็เหมือนเหมือนอาจารย์เคยพูดประเด็นเนี้ยไปทีนึงแล้วมีคนไปตั้งคำถามแล้วก็ว่าไปแล้วเหมือนประมาณว่าเจ้าของหรืออะไรสักอย่างก็เหมือนแบบ ด่าแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าด่าจะหรือเปล่าอาจจะด่าคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับประมาณว่าไม่ไปยุ่งอะไรความเชื่อคนอื่นเขาเขาจะทำเขาขอแล้วเขาได้จะไปอะไรจุนจ้านอะไรกับความเชื่อเขาอะไรประมาณเนี้ยทีนี้ก็เลยว่า เรามองมุมเนี้ย แต่ละคนมองมุมยังไงว่ามันมีจริงๆนะตอนเนี้ยมันมีจริงๆที่คนเนี่ยเข้าไปบนแล้วได้แล้วแก้แต่มีบางคนเนี่ยคือไปทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็แก้ไปเป็นคอนเทนต์เพื่อให้มีคนเนี่ยติดตาม เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีสองมุมมุมนึงเนี่ยคือทำเพื่อเอาคอนเทนต์อีกมุมนึงเนี่ยคือไอ้คอนเทนต์เนี่ยมาเสือกไปจนคนเนี่ยเข้าใจจริงๆว่า มันขอได้เพราะเขาบอกว่ามันได้จากเศษซากรถที่ คนเนี่ยไปขับรถชนมีการตายบ้างอะไรบ้างก็เลยเป็นเหมือนแบบมันเป็นความเฮี้ยนที่เวลาไปขอแล้วมันก็เลยได้ แต่มันมีสองมุมตอนนี้
ก็ถ้ามันก็ถ้ามันก็ถ้ามันดีจริงแล้วมันก็ตายทำไมล่ะมันตายโหงทำไมล่ะถ้ามัน
<laughs>
ตายคาซากรถทำไมล่ะขนาดชีวิตมันขนาดชีวิตมันตอนมันอยู่มึงยังประมาทตายเลยแล้วมึงจะมามาตัดสิทธิ์
เออเอาเอาคุณแพรรี่ก่อนเลย
อาแพรรี่มีความเห็นยังไงที่คนก็ไปไหว้หุ่นยนต์
อะไร เพราะมันไร้สาระอาจารย์มันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเกินไปแล้วก็เวลาเราเห็นแบบเนี้ยเราก็ต้องช่วยกันพูดบ้างเพราะว่าถ้าไม่ช่วยกันพูดสังคมมันก็ มันก็พากันไปแบบ ไม่รู้สินะหนูจะใช้คำว่าอะไรในการเปรียบเทียบก็ไม่อยากใช้คำที่มันแรงมากเดี๋ยวมันก็จะเป็นประเด็นอีกคนก็จะว่าเราไปดูถูกความเชื่อคนอื่นอีกนะอาจารย์นะมันจะไม่พ้นไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วโดยความเป็นสังคมเป็นเป็นเป็นหมู่ชนเนี่ยเวลามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นอ่ะมันไม่สามารถแยกได้หรอกว่านี่ปัญหาของมึงอันนี้ปัญหาของกูปัญหาของคนคนนึงอาจจะส่งผลต่อใครอีกหลายคนได้หมด ใช่ไหมคะเหมือนมีมีคนในครอบครัวเราคนนึงเชื่ออะไรที่มันไม่เป็นแบบเนี้ยและความเชื่อเนี้ยโดยที่สุดท้ายแล้วมันก็นำความลำบากใจไม่สบายใจมาให้กับคนที่อยู่ในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่เริ่มเป็นแบบนี้ทำไมพ่อเริ่มเป็นแบบนี้ไม่งั้นมันจะมีคนที่แบบพา พาลูกหรือพาใครไปให้อาจารย์เบียร์นั่งเทศได้เหรอก็แสดงว่า จริงๆทุกคนน่ะมันมันเกี่ยวเนื่องกันไปหมดแหละ สังคมก็เหมือนกันถ้ามันมีคนในสังคมส่วนหนึ่งที่ไปเฮโลแบบเนี้ยแบบการกับอะไรที่มันเป็นความเชื่อที่มันไร้สาระได้เลยที่สุดท้ายแล้วกว่าจะรู้ตัวได้กว่าจะคิดได้ก็เสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียอาชีพการงานสภาพจิตใจก็ย่ำแย่หดหู่เศร้าหมองโดยที่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องพึ่งคนอื่นในการช่วยดึงมันขึ้นมาตอนนี้มันยังไม่วิ่งหาคนหรอกเพราะว่ามันยังรู้สึกว่ามันยังอยากจะเชื่อมันยังอยากจะลองแต่อีกหลายๆเคสที่หนูเห็นก็คือพอเวลาที่มันแบบลองไปแล้วเชื่อไปแล้วชีวิตมันพังไปแล้วสภาพจิตใจมันย่ำแย่ไปแล้วอันนี้แหละมึงก็มาวิ่งแลกแหกกระเจิงขอให้สื่อช่วยบ้างบางเคสโดนหลอกก็ขอให้สื่อช่วยบางเคสจิตใจย่ำแย่หดหู่เป็นซึมเศร้าบ้างอะไรบ้างจากการที่เอาตัวเองไปพึ่งอะไรที่มันไม่สามารถเป็นที่พึ่งที่มันจะยกชูสภาพจิตใจให้มันสูงส่งขึ้นได้ใช่ไหมไปพึ่งไอ้อะไรเนี้ยไปขออะไรอย่างเงี้ยมีแต่ทำให้ตัวเองแบบจิตใจอ่อนแอมากขึ้นไอ้อ่อนแอลงอ่อนแอลงอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปวิ่งแจ้นหาคนอื่นให้ช่วยมันอยู่ดีเดือดร้อนคนอื่นอยู่ดีมันหนีไม่พ้นหรอก
อ่ะ
อืม
มหาสมปองว่าอย่างไรเจ้าคะ
มันตลกตั้งแต่ไปไหว้ ลูกบาสไหว้หุ่นยนต์อะไรเงี้ยมันเป็นเหล็กเป็นอะไรเงี้ยครับมันก็ มันก็เป็นตลกเอ่อมีคนไทยไปต่างประเทศแล้วมีคนเขาชวนเข้าศาสนาเขา เขาก็เลยบอกอ่าแล้วเขาบอกว่าเขายึดยึดถืออะไรเป็นที่พึ่งเขาก็เลยบอกอ๋อประเทศไทยอ่ะคนประเทศผมอ่ะไหว้ออปติมัสไพรม์ คนที่ชวนเขาเข้าศาสนาก็ขำหัวเราะแบบเสียงดังเลยอะไรเงี้ยครับก็คือมันเป็นอะไรที่ตลกร้ายนิดนึงเหมือนเหมือน คนเราที่ไม่มีที่พึ่งหรือว่ามีปัญญาเหมือนที่แพรรี่บอก แล้วก็ไหว้ไปมั่วอะไรเงี้ยตอนที่ผมเป็นที่ที่พี่เข้าใจว่าพี่เป็นซึมเศร้าอ่ะผมก็จะไม่ไหว้อะไรอย่างนี้เลยนะฮะผมก็จะแบบ ก็ไหว้พระธรรมดาอรหังสัมมาก่อนนอนเหมือนตอนเป็นพระเลยฮะ เอ่อก็จะไม่ไม่ไปหวังพึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันรู้อยู่แล้วว่ามันพึ่งไม่ได้อยู่แล้วครับก็อยากให้คนไทย ใช้วิจารณญาณใช้คำว่าอะไรดีเอ่อ จะบอกใช้สมองนิดนึงก็ก็ได้สมองนิดนึงในการที่จะไหว้ใครไม่ไหว้ใครอะไรเงี้ยครับ ก็จะจะเป็นประโยชน์กับตัวเองมากเลยครับแค่นี้ฮะแทนที่พูดไปชัดเจน
อืม
ใครล่ะเรียนเรียนเหรอ
อาจารย์ก่อนเนอะ อาจารย์ก่อนไหม
ถ้าอาจารย์อาจารย์อาจารย์ตบท้ายอาจารย์ตบท้ายหนูเป็นคนไม่เก่งหนูคิดอย่างนี้นะ
อ่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก่อนก็ได้อ่ะ อ่าอ่าอ่า
ถ้าคนไม่นับถือพุทธศาสนา เขาก็มองว่าพระพุทธรูปเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับหุ่นยนต์นั่งไหว้ทำไมทองเหลืองและโลหะ In the same meaning แต่ถ้าเราเป็นคนเข้าใจในพุทธศาสนา เรารู้ว่า symbolic สัญลักษณ์ของพระพุทธรูปนั้นเราวางไว้แทนคำว่าพระพุทธคือพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งท่านไม่ได้อยู่แล้วมาเป็นเวลา สองพัน กว่าปีเรามีความรู้สึกเราอยากมีอะไรสักหนึ่งอย่างที่ทำให้เราเป็นสมมุติแล้วเราคิดถึงท่านแล้วเรากราบตรงนั้นเหมือนกราบท่านอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจจะเข้าใจเท่านี้ แต่คนที่นั่งไหว้แม้กระทั่งเศษโลหะหรืออะไรเขาจะมีความเชื่อเป็นอย่างไรเดี๋ยวไม่รู้มีใครไปบอกเขาแล้วเขาก็ถูกหลอกไปนั่งไหว้นั่งขอหวยไปด้วยอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์กำลังมองคือจิตของเขาคงเหมือน การที่ไหว้ตรงนู้นไหว้ตรงนี้ไปทั่วแล้วเชื่อไปหมดอ่ะ เรียนว่าจิตของเขากำลังตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหาตัวยึดของตนเองไม่เจอ ก็ถึงเหลวไหลเลอะเทอะไปหมดเหมือนคนกำลังจะจมน้ำอะค่ะ อะไรมาก็เกาะอะไรมาก็เชื่อใครบอกว่าไหว้แล้วถูกหวยก็เชื่อเนี่ยมีความรู้สึกว่าคนบางคนน่ะ ถูกหลอกง่าย อย่าไปตำหนิเขาเลยทำไมเขาไปไหว้หุ่นยนต์เขาไปบนโน่นไปบนนี่เดียนกลับมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวเดียนเองนะคะตามหลักของคริสเตียนหรือตามหลักของพุทธศาสนาเราคงจะต้องแผ่เมตตาเวทนาและสงสารแล้วก็สวดมนต์ขอให้เขาได้พบทางที่ถูกต้องและเห็นความจริงโดยเร็วไม่ได้หลงงมงายไปตรงนั้นนี่กลับมีความรู้สึกว่าเดียนห่วงใยและเดียนสงสารคนทุกคนนะคะที่กำลังไปไปนั่งทำอะไรต่อมีอะไรพิสดารเพื่อให้ตัวเองมีความสุขและให้ได้ในสิ่งที่ต้องการเดียนไม่อยากใช้คำว่าหวังลมลมแรงแรงเดียนมีความรู้สึกว่าคนในกลุ่มตรงนี้กำลังต้องการการบูรณะจิตดึงให้เขามีสติกลับมาอยู่กับตัว ถ้าสติเขามีเขาจะไม่ทำอะไรที่เรามองเสร็จแล้วโง่เขลาตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยเดียนเดียนไม่กล้าออกความเห็นเลยนะคะเฮ้ยมึงว่าทำไมกูว่าไร้สาระมึงบ้าเปล่าวันนี้อย่างนั้นเองเดียนจะไม่พูดเลยเดียนพูดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเหรียญมีสองด้านคนบางคนเขาก็บอกเอออาจารย์ยิ่งศักดิ์ดีนะที่ไปกล้าเตือนค่ะอีกคนก็บอกแล้วมึงมาไปเสือกอะไรเขาเขาจะไหว้อะไรก็เรื่องของคนพ่อคนแม่เขามึงไปยุ่งอะไรเนี่ยมีคนเดียนกลัวกลัวกับการที่ต้องออกคอมเมนต์ในสิ่งเหล่านี้ค่ะเดียนขอฟังอาจารย์เบียร์ดีกว่าเดียนว่าปลอดภัยกว่าค่ะ
นิดนึงอาจารย์อุ๊ย ชอบมุมนี้ของอาจารย์มากเลยอ่ะผม ผมผมลืมมองมุมนี้เลยอาจารย์แบบชอบมากเลยอ่ะ
ก็เธอไม่เคยใกล้ชิดฉัน
เดี๋ยวฉันจะใกล้ชิดเธอ
ไม่ใช่ถ้าสมมติหนูมองในมุมกลับว่ามันก็คือข้ออ้างหรือเปล่า มันก็คือข้ออ้างแค่คุณไม่อยากให้ใครไปแตะไอ้สิ่งที่คุณก็รู้อยู่ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไร้สาระ
ใช่ อืม
อย่างคุณแค่จะปกป้องในสิ่งที่คุณยึดซึ่งคุณก็รู้อยู่ว่ามันไร้สาระ
คนบางคนรู้ว่าไม่ดีกูก็จะทำก็อีพวกดื้อแพ่งดันทุลัง
นั่นแหละมันเลยต้องมีคนแบบอาจารย์เบียร์นี่แหละหนูงั้นหนูก็เชียร์อาจารย์เบียร์แหละอาจารย์ดามัน
ผมที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ผมสายแบบว่าอารมณ์อารมณ์อารมณ์อร่วยอารมณ์อร่วย
เราเกิดมา
คือ
มหาสมปองเกิดมาหล่อเด่นก็เกิดมาสวย คนหล่อคนสวยเวลาจะคิดอะไร
ไว้
compromisation คือแบบทางสายกลางเด่นจะไม่โทษใครผิดเด่นจะไม่ชมใครดี
อาจารย์ทางสายกลางที่แท้จริงของพุทธต้องประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนะคะถ้าโง่เง่าไร้สาระแล้วก็บอกว่าอันนี้คือทางสายกลางอันนี้ไม่ใช่ค่ะนี่มันก็คือมันก็คือความเข้าใจผิดของมันค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะไม่เป็นไร
ทางสายกลางของพุทธมีทางเดียวต้องเป็นอริยมรรคมีองค์แปดเท่านั้นค่ะแค่สัมมาทิฏฐิมันไม่ได้แล้วมันจะมาทางสายกลางอะไรมึงไปไหว้หุ่นยนต์ออปติมัสแล้วมึงก็บอกเนี่ยมันเป็นทางสายกลางฉันไหว้เขากลางถนนไง
โอ้ขอบ ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วรถชนตายหาก็เดือดร้อนอีก
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่บอกเรียนนะคะเรียนก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะเรียนไม่มีโอกาส
อาจารย์ผมไปนั่งในรายการอาจารย์ใหม่รายการใหม่ชื่ออะไรนะ
ยิ่งคุยยิ่งลึก
ผมขอสักเทปเถอะยิ่งคุยยิ่งลึกเนี่ย
มึงจะมาด่าพิธีกรเหรอ
หนูจะด่าอาจารย์ตั้งประเด็นมาอะไรประเด็นอะไรก็ได้หนูจะไปออกสักเทปหนึ่งไอออปติมัสนี่ก็ได้
อาจารย์ อาจารย์เอาเอาผมไปก่อนเอาผมไปก่อนเราพูดแต่กันเอาผมไปก่อน
นั่นล่ะสิแต่ไม่รู้แหละ ในห้องนี้มีใครคนใดคนหนึ่งได้ไปก่อน
แพรรี่
อาจารย์เบียร์อยู่แล้วแหละเขาก็เลือกอาจารย์เบียร์อยู่แล้วตอนนี้ก็เป็น
แพรรี่แพรรี่แพรรี่
อาจารย์เบียร์ค่ะอาจารย์เบียร์มงลงอาจารย์ก็ยิ่งศักดิ์ที่อาจารย์เบียร์อยู่